สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปัญญามีงานประเทศไต้หวัน สาม โครงการมานำเสนอนะครับ มีทั้งงานก่อสร้าง งานโรงงาน และก็งาน ช่างแผนกต่างๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญต้องชมคลิปนี้ให้จบคลิปนะครับ จะได้ไม่พลาดวิธีการสมัครงาน ค่าใช้จ่ายในการสมัครงานแบบผ่อนและแบบเงินสด ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่งานแรกเลยนะครับเพื่อนๆ โรงงานผลิตปั๊มลม โรงงานอยู่ภาคกลางเขตไทจง ตำแหน่งที่ต้องการรับสมัครมีดังนี้ ต้องการเพศชายอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สามารถพ่นสีได้เชื่อมได้ ต้องการเพียงแค่คนเดียวนะครับ ด่วนด่วนมาก เน้นย้ำนะครับ เป็นงานด่วน ใครสนใจงานนี้ก็สามารถ inbox มาสอบถามที่ Facebook ปัญญาทันใสได้นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวปัญญาจะคลิกลิงก์เอาไว้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ต้องชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่ามีอีก สองสาม งานรออยู่นะครับ แล้วก็ปัญญาจะบอกวิธีการสมัครงานยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานที่ปัญญาพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ งานมีอยู่จริงนะครับ จัดส่งโดยบริษัท Boss Delight Manpower นะครับ เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายผ่านกรมแรงงานนะครับ ก่อนเดินทางจะมีการอบรมที่กรมแรงงาน หนึ่งวันนะครับ มากันที่โครงการต่อไปนะครับ เพื่อนๆ เป็นโครงการของว่านจีนะครับ ตำแหน่งที่ต้องการมีดังนี้ หนึ่ง ช่างซ่อมบำรุงแผงวงจรไฟฟ้าโรงงานจำนวน ห้า คนนะครับ ฐานเงินเดือนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน บวกค่าตำแหน่งอีก ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ตำแหน่งที่สอง ช่างเชื่อม หกจี นะครับ จำนวน ยี่สิบ คนนะครับ ค่าแรง สามหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน บวกค่าฝีมืออีก ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ แล้วก็มีพิเศษค่าผลงานอีก แปดพัน ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ต่อเดือน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผลงานเราจะทำเสียมากหรือเสียน้อยนะครับ ใครที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถวางเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาท ที่เหลือเรามาผ่อนต่อที่ไต้หวันได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเงินทุน แต่คนไหนอยากจะจ่ายเงินสดเลยก็สามารถชำระเป็นเงินสดก็ได้นะครับ อันนี้ปัญญาก็พูดภาษาบ้านๆเนาะ พูดภาษาศัพท์ไม่เป็น เสียงอาจจะก้องหน่อยนะครับ เพราะว่าปัญญาอัดคลิปอยู่ในห้องครัวแล้วก็มีเพื่อนๆคนอื่นนั่งอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นงานนี้นะครับ ที่ปัญญาพูดเมื่อสักครู่นี้ โครงการว่านจีนะครับ โรงงานต่อมานะครับเพื่อนๆ โรงงานจิงหยงอยู่ภาคกลางเขตไทจงนะครับ ลักษณะงานนะครับ เป็นงานเชื่อมโครงสร้างหลังคาฟาร์มหมูและฟาร์มไก่นะครับ ต้องการช่างเชื่อมจำนวน สอง คนนะครับ อายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ค่าแรง สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน ยังไม่รวม โอ ที นะครับ และที่สำคัญโครงการนี้นะครับ ไม่หักค่าที่พักและค่าอาหารนะครับ มากันที่สวัสดิการมั่งนะครับ ค่าแรงวันหยุดวันเสาร์ไปทำงานในโรงงานค่าแรง แปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวันต่อวันนะครับ ไปทำงานข้างนอกค่าแรง หนึ่งพัน ดอลลาร์ไต้หวันต่อวันนะครับ และก็ค่าแรงพิเศษวันหยุดวันอาทิตย์ทำงานในโรงงานค่าแรง หนึ่งพัน ดอลลาร์ไต้หวันต่อวัน ไปข้างนอกค่าแรง หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ไต้หวันต่อวันนะครับ ทั้งสามโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ที่ปัญญาได้รับมาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะฟังเสียงจาก เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงยืนยันจากผู้จัดการนะว่างานเนี่ยบินเร็วใครสมัครปุ๊บบินปั๊บเลยนะอ่ะฟัง
งานโรงงานสองโรงงานนี่นะครับ โรงงานตงเจิ้นกับจิงหลง งานโรงงานต้องการเดินทางด่วนครับวีซ่ามีนะครับ ถ้าใครพร้อมปุ๊บมาตัวรถทำเอกสารเดินทางได้เลยครับ ด่วนๆเลยครับ ไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบครับ
ทางผู้จัดการแจ้งว่าวีซ่าโครงการนี้มีแล้วนะครับใครสมัครปุ๊บเนี่ยเดินทางเลยนะครับไม่ต้องสอบนะครับ ใครพร้อมก็สามารถสมัครงานได้นะครับใครมีเงินทุนน้อยก็มีเพียงแค่ ห้าพัน ก็สามารถเดินทางได้แล้วนะครับเพราะปัญญาชอบพูดแต่ความจริงส่วนเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรอชมท้ายคลิปเดี๋ยวยังจะมีอีกงานหนึ่งนะครับ มา อันนี้ก็คือ งานที่ปัญญาพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มากันที่ประเภทงานก่อสร้างมั่งนะครับต้องบอกว่างานก่อสร้างอันนี้เดินทางไม่ไม่เกินช่วงหลังตรุษจีนนะครับน่าจะวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ เป็นประเภทงานก่อสร้างนะครับ เป็นโครงการก่อสร้างสนามบินกองทัพอากาศอยู่ในค่ายกองทัพอากาศเขตไถหนานภาคใต้ของไต้หวันนะครับตำแหน่งที่ต้องการนะครับ หนึ่ง ช่างไม้ สามสิบ คน สอง ช่างเหล็ก สามสิบ คนเงินเดือน สองหมื่นหกพันสี่ร้อย ดอลลาร์ไต้หวันยังไม่รวม โอ ที และที่สำคัญไม่หักค่าที่พักและค่าอาหารนะครับใครพร้อมเดินทางก็สามารถ inbox หรือโทร Facebook มาสอบถามปัญญาได้นะครับ และเข้าเรื่องสำคัญที่ปัญญาจะพูดในวันนี้นะครับก็คือเพื่อนๆถามว่ามี โอ ที ไหมมี โอ ที เยอะหรือเปล่าปัญญาก็ตอบไม่ได้นะคะว่ามี โอ ที ทุกที่หรือเปล่านะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่า มันก็ต้องมีบ้างไม่มีบ้างแหละมันก็คงจะสลับกันไปแต่ว่าปัญญาก็การันตีไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ คำถามที่สองนะคะเพื่อนๆอยากรู้ว่า ค่างานน่ะเขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าค่าคอมเนาะบางคนก็เรียกว่าค่าหัว เท่าไหร่ปัญญาก็ตอบไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับตอบได้แค่ว่า ถ้าใครอยากจะมาแบบเงินผ่อนก็จ่ายเพียงแค่ ห้าพัน บาทนะครับสามารถวางเงินเพียงแค่ ห้าพัน เท่านั้น ที่เหลือเรามาผ่อนต่อที่ไต้หวันนะครับแล้วก็อย่างตัวปัญญาปัญญาก็เคยกู้มาทั้งหมด หกหมื่น หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น รู้จำไม่ได้นะครับปัญญาผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ไต้หวันนะครับเป็นเวลาหนึ่งปีเขาก็จะมีเอกสารให้เราอะสมมติมันจะมีให้เลือกนะครับทุกที่เหมือนกันหมดทุกบริษัทเหมือนกันหมดปัญญาการันตีเพราะปัญญาเคยสมัครสามบริษัท แต่ว่าสุดท้ายแล้วปัญญาก็ได้เดินกับทางกับบริษัท Boss Delight Manpower เขาก็จะมีเอกสารให้เราเซ็นเขาจะให้เราเลือกว่าคุณจะผ่อนกี่เดือนมีแปดเดือนสิบเดือนและสิบสองเดือนปัญญาเลือกสิบสองเดือนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารเป็นเหมือนกระดาษ เอ สี่ แล้วก็เขียนระบุว่าเราจะต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องเซ็นชื่อทุกใบนะครับ พอถึงวันเงินเดือนเราออกปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราวันละหนึ่งใบเอาเดือนละหนึ่งใบเพื่อไปสแกนที่ Family Mart หรือเซเว่นในประเทศไต้หวันนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วน ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนที่เราจะต้องจ่ายนะมันแล้วแต่นะครับว่าเราจะกู้มากหรือกู้น้อยเพราะว่าทุกคนอะกู้ไม่เท่ากันนะครับบางคนก็จ่ายครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ผ่อนน้อยแต่บางคนก็แบบว่าจ่ายแค่ห้าพันอ่ะมันก็ผ่อนเยอะหน่อยเจ็ดถึงเจ็ดพัน เจ็ดพันสามหรือเจ็ดพันห้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างตัวปัญญา นะครับ เอ่อแล้วปัญญาจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีการสมัครงานนะครับให้เดี๋ยวปัญญาจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์จะเป็นลิงก์ของ Facebook ปัญญานะครับเป็นลิงก์ของกลุ่มนะครับ ไม่ใช่ลิงก์กลุ่มสิเป็นลิงก์ของเพจ เพจชื่อว่าปัญญาทานใสแนะนำงานไต้หวันปัญญาทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วก็ คุณสามารถคลิกลิงก์เข้าไปเลยแล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มแบบเขาเรียกว่าเพิ่มอัลกอริทึมให้ให้กับ Facebook ของปัญญาแล้วก็สามารถโทรมาเลยโทรมาสอบถามได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องถามคำถามที่ปัญญาพูดไปในคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ คือคำถามที่ควรจะถามคือสมัครยังไงแล้วก็ เอ่อไอ้พวกขอรายละเอียด โอ ที อะไรเงี้ยไม่ต้องถามเลยนะเพราะว่าไม่มีใครตอบได้นะครับ หากเพื่อนชอบคลิปของปัญญาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถคอมเมนต์อย่างสุภาพได้นะครับ ใครพร้อมเดินทางก็ทักมาเลยนะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ